ความเป็นศิลปินทำงานเพื่อตัวเอง
อืม
พอทำงานร่วมกับองค์กรเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกับคนหมู่มาก
ร่วมกับความต้องการของคนอื่น
ใช่ครับซึ่งซึ่งสุดท้ายแล้วเราจะเสียตัวตนไปแล้วเราจะกลายเป็นคนอื่นเมื่อไหร่
เออ
คือการที่คนสองคนจะมาปะด้วยกันเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างเช่น
อืม
ฉันอยากจะบอกว่าตัวตนของฉันเป็นแบบนี้นะฉันก็เลยบอกว่าเฮ้ยงานของคุณโต๊ดเนี่ย
อืม
present ของตัวตนฉันได้ดีมากเลยอยากจะ
อืมอืม
present ออกมา
ตัวตนของฉันนี่คือแบรนด์
ใช่ใช่ครับ
อ่าโอเคคราวนี้เรารู้แล้วว่าในด้านของแบรนด์แบรนด์ได้อะไร
อืม อืม
แล้วศิลปินล่ะพี่อู้
ได้เยอะ
คุณผู้ชมทุกท่านครับ UOB The Art of Collaboration อี พี นี้ผมจะพาทุกคนมาพูดคุยกับศิลปิน Mixed Media ไทยที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกอย่าง Adidas ในการตกแต่ง Flagship Store ในประเทศไทย ไม่เพียงเท่านั้นครับ ยังมีกูรูทางการตลาดระดับแนวหน้าของเมืองไทย มาพูดคุยกันถึงเรื่องประเด็นของการ collab ของศิลปินกับแบรนด์อีกด้วย จะน่าสนใจแค่ไหน รับชมเลยครับ และนี่ก็คือ UOB The Art of Collaboration นะครับ กับผมฮ่องเต้กนทรเตโชลาน ใน อี พี นี้เราอยู่กับศิลปิน Mixed Media ไทยที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกอย่าง Adidas มาแล้ว คุณโตส สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เต้
นี่ ปัญญวัฒน์พิทักษ์สวรรณ
ครับ
คุณโตสนะ
ครับผม
โตสนิยามตัวเองว่าเป็นศิลปินแบบไหน
นิยามตัวเองเป็นเหมือน contemporary art เนาะ
อืม
ซึ่งหมายถึงว่าเป็นกึ่งแบบศิลปะร่วมสมัยดีกว่าเราทำงานเกี่ยวกับพวกงานที่เป็นงานคอลลาจงานจิตรกรรมประติมากรรมแล้วก็รวมไปถึงพวกเสื้อผ้าแฟชั่นด้วยเนาะ
ครับ อืม อืม ก็คือหลายอย่างเลย
ใช่ครับค่อนข้างหลายอย่างครับผม
อ๋อคนก็เลยคิดว่าคุณทำ mixed media
ใช่ผมว่าโดยโดยประมาณนั้นนะซึ่งซึ่งมาถึงในมุมผม
ถูกไหม
mixed media มันคือแบบการที่ทำงานผสมผสานดีกว่า
อาจจะไม่ได้เป็นแค่ painting อย่างเดียว
ใช่ครับผม
ทางเดียว หรือว่าเป็นแบบ sculpture อย่างเดียวแต่มีการ
ครับ
mix
ครับ
อ่า medium เข้าด้วยกันถูกไหมอ่า
ครับผม
โอเค กว่างานโต๊สจะมาถึงรูปแบบเนี้ย ผ่านอะไรมาบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
เอ่ออาจจะเป็นช่วงในช่วงโควิดด้วยมั้งผมว่าเราได้อยู่กับตัวเองเนาะแล้วก็ได้ทำงานหลายๆอย่างเพราะแต่ก่อนจริงๆโทษเหมือนเป็น
ฮะ อืม
graphic design
อื ม
แล้วก็ทำแบรนด์เสื้อผ้าอยู่ชื่อเมียคอมพานีเนาะ
อ๋อครับ
แล้วก็ช่วงนั้นมันมันเกิดเขาเรียกวิกฤตดีกว่าขายไม่ออกเลยในช่วงหนึ่งหรือว่าการที่แบบเอ่อคนจะมาว่าจ้างให้ให้ไปทำพวกงานอีเวนต์
อืม
branding
ครับ
เขาหยุดชะงักไปเลยเนาะ
เอาใช่ เพราะว่าในภาวะนั้นไม่มีใครจ้างใครอยู่แล้ว
อืม ใช่ก็เลยเริ่มเริ่มกลับมา Painting ลองหาตัวเองว่าจริงๆในในช่วงหนึ่งของชีวิตอะเราเราชอบอะไรเนาะเราก็กลับไปพูดถึงในวัยที่เราเป็นเด็กดีกว่า
อ๋อ เออเออ
ก็เลยเกิดเป็นคำถามว่าเวลาเราทำงานวาดภาพหรือ painting อะเรามีความสุขเนาะเราก็เลยเริ่มที่จะทำมันมาเรื่อยๆเนาะเกิดจากการที่จริงๆพอเราเป็นศิลปิน
เออ เออ
collage ก่อนหน้านั้นใช่ไหม
เออเออ
มันก็เริ่ม collage ตัว character ที่เป็นอาจจะเป็นตัวการ์ตูนยุค เก้าสิบ ก่อนไหม
เออ
ก็เถิบมาเรื่อยๆ
เช่นตัวอะไรมั่ง
ช่วงนั้นผมชอบดิสนีย์ผมชอบอะคือมันคงเป็นหลักๆของเด็กเด็กในช่วงนั้นดิสนีย์เพราะ
อ่าฮะ เออเออเออ มิกกี้นู่นนี่นะ
มิกกี้หรือว่าจะเป็นพวกอะตอมคือในในฝั่งฝั่งเอเชียเนาะ
อาจารย์หนูอะตอมอืม ครับ
เราก็เริ่มทำมาเรื่อยๆพอผมว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันมันสร้างเขาเรียกว่าภาพจำแต่ว่าภาพจำตรงนั้นมันมันเป็นภาพจำของคนอื่นเนาะ
อ่ะใช่คุณก็ไม่ได้อยากที่จะเป็นใช้ภาพจำของคนอื่นมาสร้างตัวเองถูกป่ะ
อืมใช่ครับ
ถูกไหม เพราะงั้นไม่งั้นคุณก็ไม่ทำงานไปเรื่อยๆหรอกไม่งั้นคุณก็พอใจอยู่แค่นั้นเพราะมันก็ iconic แล้วถูกไหม
<laughs> ครับ ครับ
คือถ้าเกิดว่าคุณพอใจแค่นั้นคุณก็อาจจะเอาเจ้าหนูอะตอมมาเปลี่ยนหน้าเป็นอย่างอื่นแค่นั้นจบแต่ไม่งานคุณก็อีโวมาเรื่อยๆถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่คุณทำเป็นอาชีพ graphic design ข้อได้เปรียบของคุณเลยก็คือคุณทำงานกับแบรนด์อยู่แล้ว
ใช่ครับอันนี้คือข้อดีครับผม
ถูกไหม เอออันนี้ต้องพูดถึงสักนิดนึงคืออะไรที่ความคุณคิดว่าคุณต่างกับศิลปินคนอื่นในการ collab กับแบรนด์
ผมเข้าใจคน คือต้องแยกก่อนว่าความเป็นศิลปินทำงานเพื่อตัวเอง
อืม
พอทำงานร่วมกับองค์กรเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกับคนหมู่มาก
ร่วมกับความต้องการของคนอื่น
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยมันง่ายขึ้นกับการทำงานดีกว่า ที่ทำให้ให้มันมีเขาเรียกว่าภาพจำใหม่ขึ้นมาเนาะ
เออเออ
อันเนี้ยผมว่าน่าสนใจตรงที่เวลาเราร่วม collab กับแบรนด์อื่นๆเนี่ย จริงๆเขาเลือกเราเพราะว่าเรามี character ที่น่าสนใจ
ครับ
มีความเป็นไทย
เออ
มีความแบบไทยร่วมสมัยดีกว่าแต่ว่าข้อหนึ่งที่มันแตกต่าง
อืม
ซึ่งหมายถึงว่าการทำงานร่วมกับแบรนด์มันเป็นข้อดีตรงที่สุดท้ายแล้วเราเหมือนได้คนหมู่มากมาช่วยกันคิดอะช่วยกันวิเคราะห์กันว่า เอ้ย อันนี้คือสิ่งที่มัน work ไหมหรือไม่ work หรือว่ามีข้อตำหนิบางอย่างไหมหรือว่าคำวิพากษ์วิจารณ์บางอย่าง
อืม อืม เออ
ซึ่งหมายถึงคำวิพากษ์วิจารณ์เราไอ้ข้อนี้สำคัญ
เออเออ
เพราะว่าวิพากษ์วิจารณ์แล้วเราจะกลายเป็นคนอื่นเมื่อไหร่
เฮ้ยน่าสนใจมากนะศิลปินหลายๆคนรู้สึกรู้สึกว่าตรงนี้เป็น pain point
ครับ
เวลาทำงานร่วมกับแบรนด์หรือว่าอะไรก็ตามหรือว่า collab กับคนอื่นก็ตามเขากลัวมากในการที่จะเอาความเป็นคนอื่นมามาร่วมกับตัวเอง
ครับ
เอออันเนี้ยโตมีปัญหาพวกนี้ไหม
มันเป็นปัญหาในช่วงแรกดีกว่าที่เราทำงานเนาะ
เออยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
เพราะว่าในยุคแรกๆอ่ะเราทำงานเพื่อผลเขาเรียกว่าเงินดีกว่า อันนี้เราเราอ่าทุกคนต้องทำงานเรื่องเงิน
อ่าใช่ใช่ถูกต้อง แน่นอน
เพราะได้เงินเนาะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราจะเสียไปคือการที่เราถูกคอมเมนต์
อืม
คอมเมนต์ในมุมของของแบรนด์เขา เอ่อจะทำยังไงให้มันมีทิศทางที่มันเหมือนกับแบรนด์ ไอ้คำที่เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าคำที่มันคอมเมนต์มาน่ะเรายึดมันได้ส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เรารู้ที่สุดอ่ะมันคือตัวเราเองเนาะ
อืม
ว่าเราทำออกไปแล้วอย่างน้อยเราต้องมีความสุขก่อน
เออ
ผมว่าพอยเนี้ยสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วเขาไม่ชอบสักทีว่ะ
เออเออ
เขาไม่โอเคสักทีว่ะ
เออ แก้อยู่นั่นน่ะ
เราก็แก้แก้ไปในมุมที่ยิ่งไม่เป็นตัวเองเข้าไปใหญ่
เออ อืม
แก้ไป เคยเคยแก้มากที่สุด แก้ไปร้อยๆอย่างนั้นเนาะ
จริงปะเนี่ย
จริงแล้วแต่
ร้อยรอบอะนะ
ใช่ครับอันนี้อันนี้แล้วแล้วแต่แล้วแต่ประเภทงานนะเพราะว่าแต่ก่อนผมว่าการที่เรายังเป็นเอ่อกราฟิกอยู่เนี่ย
จริงป่ะ เออ
การแก้งานต่างกับการที่ เอ่อเป็น artist
เออเออเออ
นิดนึงอันนี้อันนี้ก็พูดในมุมของของที่ประสบการณ์มาเนาะเราก็จะหลุดความเป็นตัวเองของตัวเองเรื่อยๆเลยยิ่งทำยิ่งหลุดเพราะว่า
เออเออ อืม
เขาบอกอันนี้ไม่ดีอ่ะทำไมมันไม่ดีอ่ะ
เออ
ทำไมไม่แก้มาอย่างนี้แก้อย่างนี้การแก้ทุกครั้งมันไม่ได้หมายถึงว่า
เออ
ยิ่งทำไปนานแล้วมันยิ่งดีบางทีชิ้นแรกที่ทำอ่ะ ดีที่สุดก็ได้
อาจจะวกกลับมาอันแรกเลยก็ได้
<laughs> ใช่ครับซึ่งซึ่งสุดท้ายแล้วเราจะเสียตัวตนไปได้ไหมผมว่ามันมีความเป็นไปได้แต่ว่า
เออ อืม
สิ่งที่ควรจะยึดที่สุดคือทำงานในทุกๆครั้งเนี่ยมันควรต้องรู้สึกดีกับมันก่อน
โอเค
มีความสุขกับมันนะไม่ใช่โอ้โหทำแบบ
เออ อันนี้คือ part ใจเรา
ใช่ใช่
อ่ะแล้วใน part ของแบรนด์ล่ะ โต๊ดมีวิธีการดีลกับแบรนด์ยังไง ในการ collab กันเนี่ย แล้วทำให้ตัวตนเรายังคงอยู่ได้ ความสุขเรายังคงดำเนินอยู่ได้ แล้วแบรนด์ได้สิ่งที่ต้องการด้วย
คือเราต้องแสดงออกถึงสิ่งที่เรารู้สึกก่อน
อืม
ถ้าเขาคอมเมนต์มาเราแชร์ในด้านที่ มันเป็น positive
เออ
เข้าไปก่อน
เออ
สุดท้ายแล้วมันต้องมีการแชร์ระหว่างกลางเนาะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเราก็ artist ว่ะคือสุดท้ายแล้วคุณก็ไปทำงานของตัวเองที่เป็นงาน art ก็ได้
เอาใช่ใช่ใช่
อ่าซึ่งตรงนั้นเองเราก็ต้องแชร์ตรงกลางแต่ตรงกลางไม่ได้หมายถึงว่างานที่ทำตามเขาซะทุกอย่าง
อืม
ทำตามสิ่งที่เราต้องการด้วย
อืม
แชร์กันครึ่งทางการ collab กับแบรนด์มันไม่ใช่ว่าศิลปิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว คุณต้องมองในเรื่องของ
อืม
commercial ด้วยมองเรื่องของพวกจิตวิทยาการใช้งานหรือว่าบางอย่างอื่นๆเยอะแยะเลยเนาะ
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าแบบคุณจะมีอีโก้ในทุกๆทุกๆด้านมันไม่ใช่
โต๊ะก็เลยจะบอกว่า ศิลปินที่ได้ collab กับแบรนด์ หรือว่าแม้แต่ดีไซเนอร์ที่ได้ collab กับแบรนด์ ควรจะมีทัศนคติในการที่มองไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเพื่อแบรนด์
ใช่ด้วย
ถูกไหมฮะ
ครับ
เออ แล้วอันนี้เราว่าอันนี้สำคัญนะ เพราะว่าหลายๆคนก็รู้สึกว่าทำไปโปรตัวเองเท่านั้นอ่ะ
อืม
<laughs> เหมือนแบบทำเพื่อสนอง need ตัวเองเท่านั้น ให้ให้ความเป็นเรามันได้เฉิดฉายที่สุดเท่านั้น
ครับ
โดยไม่ได้คำนึงว่าแล้วแบรนด์ต้องเสียอัตลักษณ์อะไรไป
ครับ
อันนี้เราว่าเป็นเป็นความรับผิดชอบและเป็นสิ่งที่ศิลปินต้องแคร์
เป็นความรับผิดชอบอย่างสูงเลยครับ
ใช่ไหม ถูกไหมเออ
ถูกต้องครับผม
โอเค การ collab กับแบรนด์ในระดับ global ระดับโลก โตได้อะไรบ้างครับ
จริงๆตั้งแต่ทำงานมาสิ่งที่รู้สึกว่าได้ที่สุดเลยนะมันเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกับคนทำยังไงให้ดีลกันลงตัว งานออกมาสวย
อืม
หรือว่างานออกมาตามคอนเซปต์ที่สุดดีกว่า
เออ
ซึ่งผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องยาก ยากมากๆ เราส่งงานไปมันไม่ใช่แค่แค่คนไทยตรวจอย่างเดียวละ
global อะระดับโลกอืม
ใช่ ซึ่งการที่เขาเขาไม่เข้าใจวัฒนธรรมเราอย่างแรกเลยอ่ะมันมีผลนะครับ ว่าส่งไปปุ๊บมันไม่เข้ากับแบรนด์เลยว่ะ
ครับ เออ
ไอ้สิ่งหนึ่งที่จะแก้ได้ก็คือว่าต้องปรับ mindset เราด้วย
เออ เออ
คือการที่จะร่วม collab กับเขาเนี่ยอย่างที่สำคัญที่สุดเลยผมว่าคือการต้องเข้าไปศึกษาตัวแบรนด์อย่างจริงจังเลย เพื่อที่จะรู้ลึกว่าเขามีความเป็นมายังไง หรือการที่เขาต้องการจะเล่าผ่านตัวเรายังไง ไม่ใช่เราเล่าผ่านตัวเราไปให้เขาแต่เขาจะเล่าผ่านเรายังไงดีกว่า
เออ เพราะแบรนด์ก็เป็นตัวตนเหมือนกัน
ใช่ครับผม
แบรนด์ก็มีบุคลิกแบรนด์มีนิสัย
ครับ ครับ
แบรนด์มีกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
มีหน้าตาที่ชัดเจนเหมือนกันไม่ไม่เหมือนไม่แพ้ศิลปิน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการ collab กับแบรนด์เหมือนการเอาคนสองคนมาชนกันเนาะ
ครับผม
เวลาทำงานด้วยอย่างที่อย่างที่โต๊ดบอกเลยก็คือว่าเอ่อความเป็นไทยมันไม่ได้โดนตรวจโดยคนไทยเท่านั้นแล้วตอนเนี้ยมันคือโดนส่งไปเมืองนอกด้วย เสือของเราลายไทยของเรา
ครับ
มันไปโดนยอมรับโดยคนต่างชาติได้ไงครับ
สำหรับผมเองแล้วการที่จะทำอะไรที่มีความเป็นไทยอ่ะผมว่าเขารู้สึกว่ามันแตกต่างแหละข้อหนึ่งที่เขารู้สึกว่าสำหรับผมมองว่าเขาสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเพราะว่าในเมืองนอกไม่มีนี่
ใช
โครง่สร้างอย่างนี้แนวทางลวดลายอย่างนี้
อืม
คือเราอาจจะทำอะไรที่แมสที่สุดในไทยเลยก็ได้
อืม
ฝรั่งรู้สึกโอ้สุดยอดว่ะ
ใช่ไหม
ใช่ซึ่งซึ่งผมว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นข้อที่ดีกับศิลปินไทยกับตัวของต่างชาติที่เข้ามาเห็นด้วยว่าแบบมันมีศาสตร์นี้อีกทางนึงนะที่ที่มันมันแตกต่าง
อืม เอาละครับ เราได้ฟังมุมมองจากโตซานโตสผู้ได้รับการ collaboration จากแบรนด์ระดับโลกอย่าง Adidas ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปพบกับนักการตลาดอีกท่านหนึ่งที่เรียกว่าเป็นมืออาชีพเลย มาพูดถึงการ collab กันของศิลปินกับแบรนด์ว่ามีประโยชน์อย่างไร ไปชมกันครับและตอนนี้เราก็อยู่กับนักการตลาดอันดับต้นๆของประเทศเราครับ คุณณัฐพัฒน์วงศ์เหรียญทองครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับครับ
นี่ครับ
อ่ะ
ผมอ่า
พี่แก่เอ่อคือเราอยากจะรู้ครับว่าพอแบรนด์มา collab กับ artist มันเกิดอะไรขึ้นบ้างพี่
อืม อืม คือการที่คนสองคนจะมาปะด้วยกันเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างเช่นอยากจะขอใช้ตัวศิลปินหรือคนที่เขาไป
อืม อืม
collab ด้วยเนี่ย
อืม
แสดงความเป็นตัวตนมาอย่างออกมาใช่ไหมครับคือเช่นแบบว่า
เออ
อืม
ฉันอยากจะบอกว่าตัวตนของฉันเป็นแบบนี้นะฉันก็เลยแบบว่าเฮ้ยงานของคุณโต๊ดเนี่ย
อืม
present ของตัวตนฉันได้ดีมากเลยอยากจะ present ออกมา
อืมอืม ตัวตนของฉันนี่คือแบรนด์
ใช่ใช่ครับเพราะแบรนด์แต่ละแบรนด์ก็จะมีตัวตนของตัวเองเขาจะมีการ
อ่าโอเค
collab ที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับแบรนด์แต่ละแบรนด์ก็จะมีการเลือกแบบนั้นทีนี้นอกจากเรื่องของการแสดงตัวตนแล้วเนี่ยมันมีอีกหลายกรณีเช่นอยากจะขอแจมคนที่ชื่อว่ากลุ่มเป้าหมาย
อือฮึ
ครับ
อ๋อ
คืออ่าอย่างเช่นสมมุตินะคุณโต๊ดมีแฟนคลับอ่าติดตามเยอะมาก
ครับ
แล้วแฟนคลับของคุณโต๊ดเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่แบบเฮ้ยเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์เรา
อ๋อ
อยากจะขอแบบว่าใช้เป็นสะพานเชื่อม
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็เป็นแบบมีหนึ่งได้เหมือนกันมีทุกกรณีหมดเลย
อืมอืมอืม
อืม
โอเคคราวนี้เรารู้แล้วว่าในด้านของแบรนด์แบรนด์ได้อะไร
อืม อืม
แล้วศิลปินล่ะพี่ศิลปินที่มีแบรนด์มา
อืม
collab ด้วยจะได้อะไรบ้าง
อู้ได้เยอะงั้นถามคุณโต๊ดก่อนคุณโต๊ดตั้งแต่ว่าได้
เออ เออ
collab ไปปุ๊บเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ผมว่าจริงๆฐานคนติดตามมากขึ้นดีกว่าเนาะแล้ว
อืม
อืม
ก็เราได้แสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นถ้ากรณีที่แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ที่เขาเชื่อมั่นในในเรื่องของการออกแบบของเราหรือว่าดีไซน์ของเรานะ
ครับ
คุณโต๊ดสามารถมีมิติในการแสดงออกถึงตัวตนเรามากขึ้นไปกว่าเดิมมีโจทย์ใหม่มากขึ้น
อืม ครับผม ครับ ครับ
อือฮึ
ซึ่งแน่นอนพอเรามีโจทย์ใหม่มากขึ้นปุ๊บมันทำให้อ่าใช่ไหมครับ ตัวแบรนด์เองเนี่ยก็มีฐานแฟนบางอย่างแล้วเขาบอกว่าเฮ้ย
ครับ
ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีศิลปินคนนี้อยู่ก่อนเฮ้ยคนนี้คนนี้นี่ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรออ่าก็ชอบใช่ไหมครับ
เออเออ เออ จนกระทั่งมา collab กับแบรนด์ถึงได้เห็นตัวตนศิลปินมากขึ้น
อ่า ใช่บางครั้งคือทำให้ศิลปินเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ครับ
ครับ
บางครั้งก็คือทำให้อ่าศิลปินมีพื้นที่การแสดงออกมากขึ้นใช่
อืม
ครับ
ไหมคือมันทำได้หลายอย่างนั่นเองมันคือมันอาจจะเป็นแล้วบอกว่ามันเป็น win-win situation
ใช่
อืม
กับหลายๆคนนั่นเองมันคือ
ครับ
นั่นทำนั่นจึงไม่แปลกนะฮะว่าศิลปินหลายคนเองก็อยากจะ collab กับแบรนด์เหมือนกัน
เออเออ
ใช่ไหมครับอืม
โอเค ผมว่าจริงๆเป็นมุมมองที่น่าสนใจจากทั้งพี่แก่แล้วก็ทั้งโต๊ดด้วยนะฮะ
อืม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชีวิตงานศิลปะหรือว่าการตลาดถ้าคุณชัดเจนในตัวเองพอมีตัวตนที่น่าสนใจยังไงการ collaboration มันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับและนี่ก็คือ UOB The Art of Collaboration ในวันนี้ครับขอบคุณพี่แก่มากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะฮะขอบคุณ
ครับ
นะครับ
โต๊ดด้วยนะครับ
ครับ
โต๊ดครับสุดท้ายแล้วในฐานะศิลปิน
ครับ
ไทยที่ได้มีโอกาส collab กับแบรนด์ระดับโลก
ครับ
มีอะไรฝากถึงศิลปินท่านอื่นไหม
ถ้ากรณีอยากจะ collab จริงๆกับแบรนด์นะครับผมว่าจริงๆตอนนี้เราต้องมองเรื่องความต่อเนื่องก่อน
อืม
เรื่องของความรับผิดชอบ กับตัวเองกับแบรนด์ผมว่าจริงๆงานทุกอย่างที่เราทำออกมาเราต้องตอบโจทย์เรื่องความสุขของตัวเองก่อนแล้วก็พอเรา happy แล้วทุกอย่างเนี่ยผมว่ามันส่งผลกับคน
อืม
ทั่วๆไปครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หรืออะไรก็ตามอ่ะผมว่านี่ค่อนข้างสำคัญครับผม
ครับ
ครับโดยประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณโต๊ดมากขอบคุณโต๊ดมากยังไงก็ตามผมว่าโต๊ดเป็นศิลปินรุ่นใหม่ที่พูดถึงเรื่องของความรับผิดชอบแล้วก็ความเป็น professional ได้ดีเพราะฉะนั้นการ collaboration ถึงเกิดขึ้น ใน อี พีนี้เต็มอิ่มนะครับใน
ครับผม
อี พี หน้าครับเราจะไปพูดถึงการ collab กันของศิลปินและศิลปินว่ามีประโยชน์ต่อวงการศิลปะอย่างไรติดตามให้ดีครับ UOB The Art of Collaboration
ใน The Art of Collaboration ร่วมพลังสร้างสรรค์สู่อีกขั้นของงานศิลป์ ทาง Facebook และ YouTube Channel UOB สนับสนุนโดยการประกวดจิตรกรรม UOB.